สวัสดีครับก็อยู่กับผมคนบ้านๆพลังงานทดแทนนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมทำวิธีการแก้ ไฟจากอินเวอร์เตอร์นะครับมันมีไฟทั้ง2เส้นนะครับก็คือมีไฟทั้ง เส้น N และเส้น L นะครับ ทีนี้ ก็จะมาอธิบายว่า ทำไมเราต้องต่อ สาย N ลง ground หรือว่าทำไมเราต้องกำหนด neutral ให้มันนะครับ บางคนก็ถามว่า ถ้าเราไม่ต่อ N ลง ground ได้ไหมก็ตอบว่าได้นะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกติ นะครับแล้วก็ใครที่สงสัยนะครับเครื่องอินเวอร์เตอร์ทำไมมีไฟออกทั้ง2เส้น เครื่องมีปัญหาหรือเปล่านะครับ อันนี้ตอบได้เลยว่าเครื่องปกตินะครับปกติของเครื่องอินเวอร์เตอร์เนี่ย มันจะมีไฟ ออกมาทั้ง2เส้นอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติ นะครับอินเวอร์เตอร์ของท่านไม่ได้เสียแต่อย่างใดนะครับ แล้วทีนี้ บางคนถามว่าแล้วทำไมต้องต่อ ในเมื่อเครื่องมันปกติแล้วทำไมต้องต่อสาย N ลงดินหรือลง ground นะครับ เหตุผลที่ผมต่อลง ground ก็คือว่า มาดูนี่นะครับ ของผมนะครับ เป็นของผมจะใช้เป็นเบรกเกอร์ RCBO ตัวนี้นะครับตัวนี้ เป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับก่อนที่จะเอาไฟเข้าบ้านไปใช้นะครับก็คือเบรกเกอร์กันดูดกันรั่วนั่นแหละครับ เหตุผลที่ผมต่อ ตัวนี้นะครับ ผมจะ นี่นะครับผมจะจ้ำสายกาวจาก เบรกเกอร์ตัวนี้คือมาจากอินเวอร์เตอร์นะครับ จ้ำสาย ground ตรงนี้จากขั้ว N นะครับไปลงดินนะครับเหตุผลก็คือ ที่ผมต้องจ้ำสาย N ลงดินก็เพราะว่า ถ้าเกิดว่า ไฟมันมาทั้งสองเส้นนะครับ แล้วเกิดมีไฟดูด ไฟรั่ว ไอ้ เบรกเกอร์ RCBO ตัวเนี้ย มันจะไม่ทำงานนะครับเพราะว่าเราเห็นไหมครับเพราะว่าเบรกเกอร์ตัวเนี้ยเขาจะกำหนดอยู่ว่าเราต้องต่อขั้วให้ถูกนะครับขั้ว N ขั้ว L ให้ถูกต้องทีนี้ในเมื่อไฟมาจากอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันไม่มี N ไม่มี L นะครับคือมันมีไฟสลับกันอยู่ทั้งสองเส้น เวลามีไฟดูดไฟรั่ว ไอ้ RCBO ตัวนี้ มันก็จะไม่ทำงานเนี่ยนะครับเป็นเหตุผลที่ผมทำไมผมต้องต่อสาย N ลง ground นะครับตัวนี้ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่ง ถ้า บ้านใครที่ใช้เป็นหลอด LED ที่เป็นหลอด LED ที่เป็นไฟ220 นะครับก็คือ ใช้เป็นหลอด LED 220 โวลต์ที่ใช้จากอินเวอร์เตอร์โดยตรงเลยนะครับตัวนี้อย่างเช่นของผมตัวนี้นะครับตัวนี้ ผมจะใช้เป็นหลอด LED 220 โวลต์นะครับ ก็คือผมจะนี่ ต่อออกมาจากปลั๊กนี้ก็คือมาจากอินเวอร์เตอร์นะครับ ปัญหาก็คือถ้ามันไฟที่มันไม่มี ขั้ว N ขั้ว L หรือ neutral หรือ line นะครับ ไอ้ LED ตัวเนี้ย มันจะกระพริบ มันจะกระพริบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตลอดเลยนะครับ เป็นอีกเหตุผลหนึ่งผมก็เลย ต้องต่อ neutral ลง ground นะครับ ทีนี้ของผมก็แก้เรียบร้อยแล้วครับผมก็เอาลง ground เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ ตัวนี้ผมนี่ครับ ไลน์ผมคือมีไฟปกติ neutral ผมไม่มีไฟ แล้วนะครับ โอเคทีนี้ แถมอีกนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่กำลังหาข้อมูลอยู่ว่า แท่งกาวต้องใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมไปศึกษาข้อมูลมาแล้วนะแท่งกาวตามมาตรฐาน แท่งทองแดงแท่งกาวนะครับตามมาตรฐานของการไฟฟ้าเลยก็คือต้องใช้ ความยาว 2.4 เมตรขึ้นไปนะครับแล้วก็ สาย ต้องเป็นสาย 10 square มิลขึ้นไปนะครับแต่อันนี้ตามมาตรฐานของการไฟฟ้านะครับ แล้วก็เวลา เราต่อกราวนะครับของผมจะมีทั้ง นี่นะฮะ surge กันฟ้า Surge Protection นะครับ มีทั้งSurge Protection ที่ต่อจากแผง แล้วก็ Surge Protection ที่ต่อจากAC in การไฟฟ้า นะครับ การไฟฟ้า ก็คือเราจะเอาไอ้กาวจาก อินเวอร์เตอร์เนี่ยก็คือ AC out จากอินเวอร์เตอร์มารวมพวกนี้ไม่ได้นะครับ เราจะต้องแยกแท่งกันนะครับ แล้วก็แยกแท่งกันแล้วก็พยายามให้มัน อยู่ ไกลกันให้ได้มากที่สุดนะครับ หรือถ้าใครไม่มีพื้นที่จริงๆก็ ห่างกันอย่างน้อยสัก5เมตรก็ได้อย่างของผมเนี่ยครับ ผมไม่ค่อยมีพื้นที่นะครับ ผมขี้เกียจ ลากสายยาวด้วยแหละ จุดหนึ่งผมจะอยู่ตรงนี้ และอีกจุดหนึ่งของผมก็ห่างกันประมาณสัก5เมตรได้ครับ นี่ นะครับ ก็พยายามให้มันห่างกันได้มากที่สุดเพื่ออะไรนะครับเพราะอะไรนะครับ ก็เพราะว่า เวลา สมมุติ มันมีฟ้าผ่าลงมาตามสายไฟฟ้าหรือไฟหลวงเนี่ยครับ แล้วมันเกิดมาลง ground เพื่อที่มันจะได้ไม่ต้องมันจะได้ไม่วิ่งลงดินเสร็จแล้วปุ๊บพอถ้ามันใกล้กันเกินนะครับ มันจะวิ่งเข้าสู่แท่งกาวย้อนเข้ามาหาอินเวอร์เตอร์เราได้เพราะฉะนั้น ต้องแยกแท่งกาวแล้วก็ให้ไกลกันได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับใครที่ใช้เป็น อินเวอร์เตอร์ไฮบริดนะครับ แนะนำถ้าจะต่อ AC out เนี่ยครับ ถ้าจะต่อแท่ง ground จากสาย N จาก AC out นะครับลงดิน แนะนำเป็นว่าต้องเป็นเครื่องที่ไม่ได้ต่อ AC in ก็คือไม่ได้ต่อการไฟฟ้าเข้าเครื่องเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า ถ้าเรามีการต่อการไฟฟ้าเข้าเครื่องอินเวอร์เตอร์เรานะครับ การไฟฟ้าไฟมาจากการไฟฟ้ามันจะมีขั้ว N ขั้ว L ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าเครื่องเราเนี่ยมันอยู่ในโหมดผสมไฟนะครับมันจะอยู่ในโหมดที่เอาไฟหลวงมาผสมช่วยนะครับ แล้วไอ้ขั้วที่ออกจากอินเวอร์เตอร์เราเนี่ยมันไม่มีขั้ว แล้วเราไปจ้ำลงดินนะครับขั้วมันเกิด สลับ ไปตรงกันนะครับมันจะช็อตมันจะทำให้เกิดการช็อตได้นะครับส่วนของผมผมไม่ได้ต่อ AC in เข้านะครับ AC in ผมไม่ได้ต่อเข้าผมจะใช้เป็นตัว ATS Magnetic แทนนะครับก็คือ เอาไฟจากอินเวอร์เตอร์ มาเข้านี่แล้วก็เอาไฟหลวงมาเข้านี่ก็คือเข้า ATS Magnetic ผมนะครับสมมติว่าเวลาแบตผมหมดแบตผมตัวนี้นะครับสมมติว่าแบตผมหมดไอ ATS ผมเนี่ยครับ Magnetic มันก็จะทำหน้าที่สลับของมันเองผมไม่ได้ต่อการไฟฟ้าเข้าผมก็เลยต่อสาย N จากอินเวอร์เตอร์ลง ground ได้นั่นเองนะครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ ขอมาให้ความรู้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ